สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์เกาหลีที่มีชื่อเรื่องว่า Moving เรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่ได้รับการถ่ายทอดพลังพิเศษจากครอบครัว ซึ่งพวกเขาต่างก็เป็นสุดยอดฝีมือ ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษของเกาหลี และหลังที่พวกเขารู้ว่า โลกใบนี้มันกลับไม่ได้มีแค่พวกเขาที่มีพลังพิเศษ จึงทำให้ชีวิตของวัยรุ่นของพวกเขาที่กำลังเป็นอยู่นั้น มันก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังที่จางจูวอนได้ทำการบู๊ต่อสู้กับพวกนักเลงนับร้อยชีวิต จึงทำให้ความสามารถของเขาในครั้งนี้ มันก็ไปเตะตาทางด้านรองผอ.มิน จึงทำให้ตัวของเขาก็เลยได้เข้าร่วมกับหน่วยความมั่นคงของชาติ และกลายมาเป็นคู่หูคนใหม่ของเจ้าหน้าที่แบล็กอย่างทางด้านคิมดูชิก เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ สิบสอง ตัดภาพไปที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่ประเทศรัสเซีย ซึ่งวันนี้เองจูวอนที่กลายมาเป็นคู่หูกับทางด้านดูชิก พวกเขาก็ได้รับภารกิจใหม่ ในการช่วยเหลือทางด้านด็อกเตอร์คังที่ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายนั้นจับตัวไป และพอภารกิจในค่ำคืนนี้มาเริ่มต้นขึ้น ทางด้านดูชิก เขาก็หิ้วทางด้านจูวอนเหาะขึ้นมาบนท้องฟ้า และพอถึงสถานที่เป้าหมาย ทางด้านดูชิก เขาก็รีบปล่อยทิ้งบอมคู่หูของเขาให้ร่วงตกลงมาที่พื้นดิน จนเขาก็ทับร่างของพวกทหารเกาหลีเหนือ ก่อนที่ทางด้านดูชิกจะพูดบอกกับจูวอนไป ว่าฉันจะคอยบิน และซุ่มยิงจากทางด้านบนส่วนพี่ก็คอยรับลูกกระสุน และก็อาวุธทุกอย่าง และอยู่ช่วยคนที่ด้านล่างนะ และพอพวกเขาเปิดฉากบู๊ต่อสู้กับกลุ่มเกาหลีเหนือ และก็ชายชาวรัสเซีย ทางด้านจูวอน เขาก็ไม่รอช้า ไล่อัดพวกเกาหลีเหนือที่อยู่ด้านล่างนี้ โดยมีทางด้านดูชิก คอยเหาะไล่ตามเก็บคนที่เหลือ จนท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็สามารถช่วยทางด้านด็อกเตอร์คัง ก่อนที่ได้กระเป๋า พร้อมกับรหัสของด็อกเตอร์คังกลับไปที่เกาหลีใต้ได้อย่างปลอดภัย และภาพก็ตัดไปที่หนึ่งปีต่อมาที่ฮ่องกง และหลังที่วันนี้พวกเขาก็เสร็จภารกิจที่ฮ่องกงแล้ว ในจังหวะที่จูวอนก็กำลังใช้มือแงะลูกกระสุนออกจากแขน จึงทำให้รุ่นพี่อย่างดูชิกก็เลยตัดสินใจที่จะเอามีดของพ่อที่เขาเก็บติดตัวไว้ตลอดยื่นมันให้กับจูวอนไปเพื่อใช้แงะลูกกระสุนปืนออก ถึงแม้ว่าตัวของจูวอนนั้นเขาจะมีพลังพิเศษที่สามารถฟื้นฟูร่างกายของตัวเองได้ แต่ทว่าถ้าหากเขาปล่อยลูกกระสุนให้อยู่ในร่างกายของเขานานแล้วล่ะก็ มันก็จะเกิดรอยแผลเป็น และภาพก็ตัดมาที่หนึ่งปีต่อมาในปี หนึ่งเก้ เก้าเก้าสี่ ที่สำนักวางแผนความมั่นคงแห่งชาติ หลังที่ดูชิกได้รับคำสั่งให้ไปทำภารกิจลับที่เกาหลีเหนือ และหลังจากการตายของผู้นำของประเทศ พอดูชิกหายตัวไป จึงทำให้ทางด้านรองผอ.มินเขาก็ได้พูดบอกกับอีมิฮยอน ว่าถ้าหากดูชิกกลับมา เธอต้องเป็นคนที่จับตัวของเขา ส่งกลับมาให้ฉัน ก่อนที่เขาจะพูดขู่กับเธอ ว่าถ้าหากเธอคิดตุกติกยังไง ฉันก็อยากให้เธอคิดถึงหน้าพ่อ ที่กำลังนอนป่วยที่โรงพยาบาลเอาไว้ และหลังที่ดูชิกถูกจับตัวกลับมา พอดูชิกเจอหน้าจูวอน เขาก็พูดบอกรุ่นน้องของเขา ว่าให้พี่ทำเหมือนที่เคยทำ และภาพก็ตัดไปที่เหตุการณ์ก่อนที่ดูชิกเขาจะถูกจับ ซึ่งหลังที่เขาตัดสินใจที่เหาะกลับมาหาอีมิฮยอน สาวที่เขารัก ซึ่งถึงแม้ว่าตัวของเขาก็จะรู้ดีว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้ เขาจะต้องถูกจับ แต่ดูชิกเขาก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก ก่อนที่จะกระซิบพูดบอกกับอีมิฮยอนที่ข้างหูของเธอไป ว่าให้หยิบปืนจากกระเป๋าเสื้อของเขา และเอามีดของพ่อที่เขาเก็บเอาไว้ดูต่างหน้า เอาให้ทางด้านจูวอนไป ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาก็ต้องการจะจัดฉากให้ทางด้านอีมิฮยอน เป็นคนที่ทำให้ตัวของเขานั้นต้องยอมจำนน ทางด้านรองผอ.มินก็จะได้เลิกข่มขู่และเลิกเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของอีมิฮยอน สาวที่เขารักสักทีหนึ่ง และพอดูชิกถูกจับกลับมาที่หน่วย พอเขาได้เจอหน้ารองผอ.มิน เขาก็เลยพูดบอกไปว่าคำสั่งที่ท่านสั่งให้ผมทำนั้น จะให้ผมรายงานเรื่องนี้ ให้กับทางด้านรัฐบาลรู้ไหม แถมพอผมทำงานเสร็จเรียบร้อย ท่านก็กลับหักหลังผม และโยนความผิดทั้งหมดกลับมาให้ผม ทั้งทางที่ตัวของแกนั่นแหละที่เป็นคนออกคำสั่ง ก่อนที่ทางด้านดูชิกจะตัดสินใจ จัดการทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ จนปืนมันก็ลั่นไปถูกตาข้างขวาของทางด้านรองผอ.มิน และเท่านั้นยังไม่พอดูชิกก็ยังหิ้วเขาออกไปที่ด้านนอกตึก ก่อนที่จัดฉากว่าตัวของเขานั้นก็โกรธแค้นทางด้านอีมิฮยอน ที่เธอนั้นก็หักหลัง และทำให้ตัวเขานั้นก็ต้องถูกจับ ก่อนที่เขาตัดสินใจเล็งปืนยิงใส่ไปที่อีมิฮยอน โดยให้ทางด้านจูวอนคู่หูของเขาเข้ามารับลูกกระสุนแทนเธอ ก่อนที่จะเอารองผอ.มินเหาะไปปล่อยทิ้งเอาไว้บนต้นไม้ และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่ารอยกระสุนที่แขนของจูวอนที่ถูกรุ่นพี่อย่างดูชิกยิงนั้น เขาก็ได้ทำการนัดหมายกับจูวอนเอาไว้ตั้งแต่แรกในห้องฝึกซ้อมยิงปืน จึงทำให้จูวอนเขาก็เลยตัดสินใจที่เก็บลูกกระสุนลูกนี้เอาไว้ที่แขนของเขา เอาไว้เตือนความจำเกี่ยวกับรุ่นพี่ และก็ความโหดเหี้ยมขององค์กรลับแห่งนี้ที่ทำลงไปกับพวกเขา และหลังจากนั้นไม่นานพอพ่อของอีมิยอนเสีย ซึ่งในงานศพนั้นมันก็มีแค่เลขาหน้าห้องของรองผอ.มินคนเดียวเท่านั้นที่เธอก็เดินทางมาแสดงความเสียใจ ซึ่งหลังจากที่เวลาผ่านไปในทุกๆวันของอีมิฮยอนนั้นเธอก็พยายามเงยหน้าขึ้นมองฟ้าเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งชายที่เธอรักเขาก็จะกลับมาและหลังจากเกิดเรื่องขึ้นในครั้งนั้นจึงทำให้รองผอ.มินเขาก็เลยถูกลดตำแหน่งกลายมาเป็นแค่หัวหน้าฝ่ายและสำนักงานวางแผนความมั่นคงก็ถูกลดความสำคัญและก็ลดขนาดองค์กรลง จึงทำให้ช่วงเวลานี้ อีมิฮยอนเธอก็เลยได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติตามที่ตัวเธอนั้นอยากจะทำและในคืนวันหิมะตกในที่สุดเธอก็ได้มีโอกาสเจอหน้าชายที่เธอรักอีกครั้งก่อนที่ดูชิกจะพาเธอเหาะขึ้นไปดูความสวยงามของหิมะในค่ำคืนนี้และหลังจากที่พวกเขาทั้งคู่ตัดสินใจที่จะมีลูกด้วยกันและย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่มันก็ห่างไกลผู้คนพร้อมกับทำไร่แอปเปิลเอาไว้หาเลี้ยงครอบครัวและพอพวกเขารู้ว่าเจ้าบงซอกตัวน้อยเขาก็มีความสามารถพิเศษเหมือนกับทางด้านดูชิกจึงทำให้เวลานอนหลับตัวของบงซอกเขาก็มักจะลอยขึ้นไปสูงจนติดเพดานจึงทำให้พวกเขาก็เลยต้องช่วยกันทำตาข่ายมาคลุมห้องนี้เอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกชายของพวกเขานั้นได้รับบาดเจ็บและภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาพอทางด้านอีมิฮยอนเธอเห็นว่าลูกชายของเธอนั้นจู่ๆเขาก็หายตัวไปจากบ้านพอได้ยินแบบนี้จึงทำให้ทางด้านดูชิกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะบินเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อไปตามหาบงซอกน้อยและหลังจากที่เขาเจอบงซอกที่กำลังลอยเท้งอยู่กลางอากาศและก็กำลังร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวจึงทำให้ทางด้านดูชิกก็เลยรีบบินตรงไปหาลูกชายของเขาก่อนที่พาลงไปที่ด้านล่าง แต่ทว่าหลังที่รองผอ.มินเขาหายดีและถูกย้ายกลับมาให้ประจำการตามปกติแล้วเขาก็เลยรีบเรียกให้ทุกคนรวมถึงผู้ที่มีพลังพิเศษเหนือมนุษย์ออกมาตามล่าหาตัวคิมดูชิกและในที่สุดมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เมื่อคนในหน่วยของรองผอ.มินที่คอยตามแกะรอยเหมือนกับหมาล่าเนื้อซึ่งตอนนี้พอพวกเขารู้ตำแหน่งจึงทำให้คืนวันเดียวกันนี้เองพวกเขาก็เลยส่งกลุ่มคนที่มีพลังเหนือมนุษย์ให้บุกเข้ามาที่ด้านในบ้านจึงทำให้ดูชิกเขาก็เลยพูดบอกกับอีมิฮยอนไปว่าเธอต้องรีบพาลูกหนีไปที่ด้านหลังและเดี๋ยวผมจะดึงความสนใจจากคนพวกนี้ให้เองก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะเปิดศึกบู๊ต่อสู้กันทั้งทางด้านมนุษย์ไฟฟ้าทั้งคนที่มีพละกำลังที่แข็งแกร่งเหนือมนุษย์จนท้ายที่สุดแล้วดูชิกเขาก็ต้องถูกคนพวกนี้จับซึ่งนั่นมันจะทำให้สองแม่ลูกอย่างทางด้านอีมิฮยอนกับบงซอกต่างต้องใช้ชีวิตกันตามลำพังนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และตอนที่สิบสองก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่สิบสามซึ่งหลังที่คิมดูชิกและหลังจากนั้นไม่นานทีมแบ็คพวกเขาก็ถูกยุบ ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้มันก็จะเหลือแค่ตัวของจางจูวอนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ตัวของเขาก็อยู่ในรุ่นบุกเบิกแถมตอนนี้เขาก็อยู่ถูกเรียกตัวให้มาทำงานนั่งโต๊ะเพราะเขาก็ไม่มีทางเลือกมากนักเพราะถ้าหากเขาตกงานแล้วแล้วก็มันก็จะทำให้สาวที่เขารักอย่างทางด้านจีฮีเธอก็ต้องลำบากไปด้วยเพราะตั้งแต่พวกเขาทั้งคู่แต่งงานลงหลักปักฐานก็เรียบร้อยแล้วพวกเขาก็ได้ย้ายมาอยู่อาศัยในบ้านพักของข้าราชการภายในตึกแถวที่มันก็อยู่ไม่ไกลออกไปจากที่จูวอนนั้นทำงานอยู่จึงทำให้ตัวของเขาก็เลยต้องจำใจมาทำงานนั่งโต๊ะเป็นฝ่ายธุรการทั้งทั้งที่ตัวของเขาก็โง่เขลาหนักมากและพอเขารู้ว่าห้องพักข้าราชการที่เขาพักอยู่ตอนนี้นั้นมันก็กำลังจะหมดอายุต่อสัญญาจึงทำให้ตัวของเขาก็ถึงกับเครียดเพราะตอนที่ทำงานอยู่ที่หน่วยแบล็กทางฝั่งรองผอ.มินเขาก็จัดแจงให้ทุกอย่างจึงทำให้คืนนี้ทางด้านจูวอนเขาก็เลยเมากลับบ้านเพราะกระดกเหล้าคนเดียวถึงยี่สิบสี่ขวดเพราะเขาก็รู้ดีว่าถ้าหากต่อสัญญาเช่าบ้านพักไม่ได้แล้วล่ะก็ภรรยาที่เขารักรวมถึงตัวของเขาก็ต้องย้ายออกไปจากที่นี่และภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาพอตัวของจูวอนรู้ว่าเช้านี้เหมือนก็มีข่าวด่วนเพราะที่ชายหาดของคังหนึ่งก็ได้พบซากเรือดำน้ำของเกาหลีเหนือและมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็จะมีสายลับติดอาวุธของเกาหลีเหนือทำการแทรกซึมเข้ามาในเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วจึงทำให้คืนเดียววันนี้เองทางฝั่งรองผอ.มินเขาก็เลยแวะมาหาจูวอนก่อนที่พูดบอกกับจูวอนไปว่านายคงเห็นข่าวแล้วใช่ไหมและฉันก็คิดว่างานตามล่าคนจากเกาหลีเหนือในครั้งนี้มันก็น่าจะเหมาะกับนายเพราะงานนี้มันก็มีเพียงแค่นายเท่านั้นที่สามารถทำได้และฉันเองก็อยากที่ให้โอกาสนายอีกครั้งได้ทำการพิสูจน์ว่าโลกของเรานั้นก็ยังคงต้องการคนแบบนาย และหลังที่จูวอนทั้งนั่งคิดนอนคิดนานอยู่หลายวันในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่เดินทางมากับคนของกองทัพเพื่อจะมาตามล่าสายลับของพวกเกาหลีเหนือที่ยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในคังวอนและพอเขารู้ว่าสายลับเกาหลีเหนือพวกนี้พวกมันก็ไม่ธรรมดาเพราะพวกมันเพียงน้อยนิดกลับสามารถฆ่าปิดจ็อบทหารในกองร้อยของเกาหลีใต้ได้อย่างไม่ยากไม่เย็น มันก็เลยทำให้ภารกิจของจูวอนในครั้งนี้มันก็เลยกินเวลานานถึงหลายสัปดาห์ก่อนที่ทางด้านรองผอ.มินจะส่งหมาล่าเนื้ออย่างทางด้านโจแลฮยอกที่เคยอยู่หน่วยต่อต้านคอมมิวนิสต์ที่เขาก็มีความสามารถในการตามล่าและแกะรอยตามหาศัตรูให้เข้ามาช่วยงานทางด้านจูวอนและหลังที่โจแลฮยอกทำการชี้เป้าพร้อมกับบอกเส้นทางหลบหนีของพวกสายลับเกาหลีเหนือแถมเขาก็ยังพูดบอกกับจูวอนอีกว่าหนึ่งในกลุ่มคนของพวกนี้มันก็ต้องมีคนที่มีพลังพิเศษเหมือนกับคุณและทันทีที่สายลับพวกนี้ซุ่มโจมตีทหารของพวกเขา ทางด้านจูวอนก็เลยตัดสินใจที่จะวิ่งฝ่าลูกกระสุนปืนพร้อมกับไล่จัดการปิดจ็อบพวกเกาหลีเหนือที่อยู่ด้านบนเขาจนตายไปทีละคนทีละคน และหลังจากนั้นเขาก็ทำการรับลูกกระสุนและรับแรงของระเบิดแทนพวกทหารในฝั่งของเขาแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วหัวหน้าของทหารของฝั่งจูวอนเขากลับถูกพวกสายลับเกาหลีเหนือทำการยิง headshot และเท่านั้นยังไม่พอมันก็ยังมีคนที่มีพลังพิเศษเหนือมนุษย์ค่อยๆทำการผลักหินก้อนโตที่อยู่ด้านบนภูเขาผลักกระแทกให้มันนั้นกลิ้งตกลงมาที่ด้านล่างเพื่อทับร่างของฝั่งทหารของจูวอนจนพวกเขาต่างก็ต้องตายไปเป็นจำนวนมากซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้มันจึงทำให้จูวอนเขาก็ถึงกับเดือดจัดก่อนที่วิ่งขึ้นไปจัดการกับชายคนนี้และพอเขารู้ว่าชายเกาหลีเหนือคนนี้เขาก็มีพลังที่แข็งแกร่งแถมยังสามารถกระโดดได้สูง และหลังที่สองฝ่ายเปิดฉากบู๊ต่อสู้ได้อยู่สักพักในที่สุดทางด้านจูวอนเขาก็ถูกโยนจนร่วงตกลงมาที่ด้านล่างก่อนที่สายลับเกาหลีเหนือคนนี้จะกระโดดข้ามภูเขาหนีหายไปซึ่งการประจันหน้ากันระหว่างคนที่มีพลังพิเศษของเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ในครั้งนี้มันจึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วทางด้านรองผอ.มินเขาก็ได้มีข้ออ้างในการขอจัดตั้งทีมที่มีพลังเหนือมนุษย์ของเขาขึ้นมาอีกครั้งโดยครั้งนี้เขาก็เลือกให้ทางด้านจูวอนเป็นหัวหน้าของทีมแบล็คเพราะตัวของจูวอนก็เป็นสมาชิกรุ่นบุกเบิกก่อนที่รองผอ.มินจะทำการแนะนำตัวสมาชิกทีมแบล็คอย่างทางด้านบงพยองนาจูและก็ชินจอนเพื่อให้ทางด้านจางจูวอนนั้นสร้างสุดยอดทีมเหนือมนุษย์ทีมใหม่นี้ขึ้นมาและหลังที่จูวอนได้มีโอกาสกลับมาเจอหน้าของจีฮีภรรยาที่เขารักอีกครั้งซึ่งครั้งนี้เธอก็ตัดสินใจที่จะพูดบอกกับจูวอนไปตรงๆว่าตอนนี้เธอก็อยากจะมีลูกและลูกที่เธอฝันถึงนั้นนั่นก็คือลูกสาวที่มีพลังพิเศษเหมือนกับพ่อของเธอซึ่งพอได้ยินแบบนี้จึงทำให้ตัวของเขาก็เลยตัดสินใจอุ้มภรรยาที่เขารักไปทำการเปิดศึกจุกดุยจนในที่สุดพวกเขาก็ได้ให้กำเนิดเด็กทารกตัวน้อยที่ชื่อว่าฮีซูนั้นขึ้นมาและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามต่างก็ใช้ชีวิตพ่อแม่ลูกกันอย่างมีความสุขและจูวอนเขาก็ยังคงทำหน้าที่เป็นหัวหน้าของทีมแบล็คทำงานรับใช้ชาติควบคู่ไปกับการเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อมีชีวิตอยู่ดูแลทางด้านจีฮีและฮีซูสองสาวที่เขารักมากที่สุดในชีวิตแต่ทว่าพอเขาเสร็จสิ้นภารกิจและเดินทางกลับมาถึงที่เกาหลี และพอเขาได้รับแจ้งข่าวว่า รถที่จีฮีเธอขับมานั้นมันก็เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำเขาก็ถึงกับช็อกและพอเขารู้ว่าฮีซูที่เธอได้รับพลังถ่ายทอดไปจากตัวของเขาเธอก็ยังปลอดภัยดีแต่กลับกันผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดอย่างจีฮีเธอกลับต้องมาตายจากไป ซึ่งพอรู้แบบนี้มันก็เลยทำให้จูวอนเขาก็แทบบ้าเอาแต่โทษตัวของเขาเอง ว่าถ้าหากเขายังอยู่กับลูกกับเมียที่เขารักเรื่องร้ายๆพวกนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาก่อนที่ตัวของเขาจะเดินมายังงานศพของจีฮีพร้อมกับร้องไห้คร่ำครวญไม่ยอมหยุดและเดินมาพูดบอกกับรูปหน้าศพของเธอว่าผมกลับมาแล้วและคุณก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะผมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องฮีซูลูกสาวที่เรารักและตอนที่สิบสามก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยล่ะก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ